สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาแนะนำนะคะ เป็นเตารุ่นนี้กันเลยค่ะอ่ามาดูใกล้ๆนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นเตางานสแตนเลสนะคะ แล้วหัวเตานะคะ ตรงนี้นะคะเป็น เค บี สามจุดห้า นะคะ เค บี สามจุดห้า คืออะไร ก็คือหัวเตาประเภทเดียวกับ เค บี ห้า นะคะ เค บี ห้า จะหัวใหญ่กว่า แต่อันนี้เป็น สามจุดห้า นะคะ ตัวนี้จะให้ไฟแรงนะคะ อ่าเรามาดูตรง ขาวางหม้อนะคะ อันนี้เป็นเหล็กหล่อหนามากนะคะ เวลาที่เราจะวางหม้อนะคะอ่า หม้อเล็กนะคะ ก็วางได้สะดวกนะคะ ไม่มีลื่นนะคะ ลูกค้าอ่ะระวางหม้อใหญ่ล่ะ เป็นยังไงบ้างโอ้เต็มหน้าเตาพอดีเลยนะคะ ลงล็อกเป๊ะเลยนะคะทำอาหารไม่ต้องกลัวลื่นไหลนะคะอ่ามันจะวางตรงล็อกของมันพอดีเลยนะคะ อ่าในส่วนของตัวเตาตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นงานสแตนเลสทั้งหมดนะคะ spark รุ่นนี้เป็นระบบออโต้เลยเหมือนเตาแก๊สบ้านทั่วไปนะคะ ให้ความแรงแบบไหนนะคะ จะเห็นว่านะคะเตาตัวนี้นะคะเป็นเตาที่ต้องใช้แรงดันสูงนะคะ ก็คือหัวที่เราใส่ไปในถังอะค่ะ ที่เราจะต้องหมุนเข้าเกลียวนะคะ จะต้องเป็นแรงดันสูงเท่านั้นนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวเรามาเริ่มดูไฟกันเลยนะคะ แป๊บเดียวติดเห็นไหมคะ อันนี้คืออ่ะเราลองหรี่ที่ไฟเบาสุดจะอยู่ที่ไฟ ประมาณไหนนะคะ อ่าตัวนี้เบาสุดนะคะอ่ะเราเริ่มเร่งแรงกันนะคะ อ่าขึ้นมาอันนี้นะคะ ถ้าเร่งแรงเอาลงล่างนะคะ ลูกค้า อ่าลูกบิดเรานะคะ จะดันลงล่างเพื่อเพิ่มความแรงนะคะอ่า โอ้เห็นไหมคะ ไฟคือทั้งนิ่งทั้งสวยทั้งแรงนะคะ เห็นไหมเปลวไฟเป็นสีเขียวเป็นสีฟ้าทั้งหมดเลยนะคะ ไม่มีเปลวแดงผสมเลยนะคะอ่าเราอยากหลีเบาบ้างนะคะ เราอยากหลีเบาบ้างนะคะอ่าเราเร่ง โอ้ โอเค เรื่องไฟเรียบร้อยนะคะ หัวเตานะคะของทางร้านจะมีทั้งแบบเดียวนะคะ แล้วก็แบบคู่นะคะ อ่าเดี๋ยวเรา มาดูในเรื่องของตัวเตานะคะ ก็เป็นสแตนเลสเหมือนกันนะคะ ทั้งเดี่ยวและคู่นะคะอ่า spark เปิดปิดเป็นแบบออโต้นะคะ อ่าขาวางหม้อเหล็กหล่อหนามากนะคะ หัวเตา เค บี สามจุดห้า เหมือนกันหมดนะคะ แต่ว่าที่ลูกค้าเห็นสีขาวๆตรงนี้นะคะ ลูกค้าต้องไปลอกออกนะคะ เพราะว่ามันเป็นสติกเกอร์เขาปิดกันรอยขีดข่วนนะคะ ไปถึงก็ลอกออก มันจะเป็นงานสแตนเลสทั้งหมดเลยนะคะะเดี๋ยวเรามาดูไฟนะคะ แป๊บเดียวติดนะคะ อันนี้เป็นไฟเบานะคะ เราสามารถหรี่เบาๆก็ได้นะคะ อ่าหรี่เบาๆก็ได้อ่ะกลางๆก็ได้นะคะ เราเร่งนะคะ อ่าเห็นไหมคะ อ่าไฟจะแรง อันนี้อยู่ที่ลูกค้าไปปรับไฟเอานะคะ ตามความแรงตามความต้องการได้เลยนะคะอ่าเดี๋ยวดูฝั่งนี้บ้างนะคะ เบานะ ถ้าเราเร่งแรงนะคะ ดันลงมาข้างล่างนะคะ ลูกค้า ดันลูกบิดมาด้านล่างนะคะ ไฟก็จะขึ้นมาแบบนี้ โอเค เตาทั้งสองตัวนี้นะคะ เหมาะกับใครนะคะสำหรับครัวเรือนปกติก็ได้นะคะ ลูกค้าที่ไม่ชอบเตาบ้านทั่วไปที่มันไฟเบานะคะ เวลาทำอาหารก็คือไม่ชอบนะคะ ไม่มีความแรงนะคะ คือแนะนำมาใช้ตัวนี้คือดี แล้วก็ร้านอาหารนะคะ สามารถที่จะใช้เตาแบบนี้ได้เลยนะคะ ความแรงคือสะใจดีกว่าเตาบ้านทั่วไปนะคะ โอเคสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ ก็สามารถทักรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ด้านล่างนี้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ